ฉันยังไหว
สวัสดีนะครับสำหรับผู้ที่ใช้ ในระบบบอร์ด ruida นะครับ ก็จะมีขั้นตอนในการ ตัดแบบเพิ่มขึ้นมานะครับ อันดับแรกนะครับหลังจากที่เราออกแบบเสร็จเรียบร้อยนะครับเราจะเซฟไฟล์งานนะครับให้ไปที่ไฟล์ตรงนี้ แล้วมาที่เซฟนะครับ เราต้องเปลี่ยนตรงนี้นะครับให้เป็นตัวเลขหรือภาษาอังกฤษนะครับ ตรงนี้นะครับ พอเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราไม่สามารถใช้ภาษาไทยได้นะครับเพราะว่าโปรแกรม AI มันจะอ่านไม่เจอนะครับ มันจะ เข้าไปในบอร์ด ruida ไม่ได้นะครับ ในการตรงนี้นะครับ แล้วก็ตั้งค่าตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ให้เป็น AI นะครับ ตัวนี้นะครับ AI ปุ๊บแล้วก็กด save นะครับ พอ save เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะเอาไฟล์ชุดนี้เข้าไปในระบบ ruida ได้นะครับ แรก
ฉันยังไหว
เปิดไฟล์นี้ขึ้นมานะครับ ตอนนี้ผมจะปิดตัวนี้ไปก่อนแล้วกัน ก็เปิดมาที่ RDWorks นะครับ แล้วก็ไปที่ไฟล์นะครับ Import นะครับ พอ Import เสร็จแล้วเราก็นำนี่นะครับตัวนี้นะครับที่ผมเซฟไว้นะครับมาเปิดนะครับ Open นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ จะขยับมาข้างๆนี้ก่อนอันดับแรกเราก็จะตัดชิ้นงานนะครับ ก็ไปที่ นี่นะครับ ครอบมานะครับมาวาง มูฟมาวางเสร็จแล้ว แล้วก็สั่งตัดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีดำนะครับปุ๊บสีดำเสร็จแล้วก็ตัดนะครับ ก็ดูสีดำเนี่ยเราตั้งค่าไฟอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ power นี่ครับ main power นะครับตั้งค่าไปนะครับก็ตามเครื่องครับว่าคุณจะตั้งอยู่เท่าไหร่นะครับ สมมติผมตั้งไว้ที่ประมาณ 15 นะครับ 15 นี่นะครับ maximum ก็ 15 นะครับสูงสุด 15 15 15 นะครับ นี่นะครับ speed ก็ ตั้งไว้ที่ 5 นะครับ แล้วก็ กด นะครับ save นะครับนะครับ หรือไม่ก็กด start นะครับไม่ต้อง save นะครับ กด start เลยนะครับปุ๊บพอกด start แล้วเขาก็จะตัดไฟอยู่ที่ประมาณ 15 นี่นะครับไฟ แล้วก็ speed อยู่ที่ 5 นะครับ เครื่องก็ทำการตัดนะครับลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ หลังจากที่เราตัดมาเราก็ได้ชิ้นงานมานะครับ เป็นบล็อกตัวผู้ตัวเมียนะครับ พอได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้จะเป็น แกนกลางนะครับ ครอบมา มาล่างวางไว้ แล้วก็กดเป็นสีดำนะครับเพราะสีดำเราตั้งไฟไปแล้วใช่ไหมฮะ15 15 แล้วก็สั่งสตาร์ทปุ๊บแล้วก็ได้นะครับ พอเสร็จแล้ววิธีต่อมาก็จะเป็นวิธีการ ตัดหลุมวางพระนะครับนี่นะครับ ก็คือ ตัดชิ้นงานออกมานะครับนี่นะครับ วิธีการตัดก็คือเราจะสร้างจุด mark นะครับ กลมๆนะครับ1จุดนะครับ นี่ครับ ข้างๆนี้ไว้นะครับปึ๊บนี่นะครับ เวลาที่เราจะตัดเนี่ยเราก็ต้องลบนี่ไปก่อนนะครับ ชิ้นงานตรงนี้ไปก่อน แล้วก็ครอบนะครับ ปึ๊บเราก็สั่งตัดนะครับ สีดำ สั่งตัดปุ๊บมันจะขุดหลุมวางพระให้นะครับพอเสร็จแล้วเราก็กด Ctrl Z กลับมาหรือไม่ตัวลูกศรตัวนี้นะครับกลับมานะครับปุ๊บ แล้วก็มาลบเส้นสีแดงนี้นะครับ แล้วก็ครอบสั่งตัดนะครับเราก็ได้ทรงขอบนะครับ อันนี้วิธีทำก็เหมือนคล้าย M2 นะครับเราต้องมีจุด mark นี้ตั้งเอาไว้นะครับ มันถึงจะตัดได้นะครับลักษณะก็จะประมาณนี้ครับส่วนวิดีโอนี่ผมจะไม่มีให้ดูนะครับเพราะว่าทางร้านผมไม่ได้ขายบอร์ด ruida นะครับเพราะว่ามันใช้ยากครับมันไม่ค่อย เอามาใช้กับคนที่เขาไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่ครับอันนี้มันค่อนข้างที่จะยากครับแล้วว่ามันจะโปรแกรมมันจะรวนบ่อยนะครับ ก็เลยไม่ได้เอามาขายครับแต่ว่าก็แนะนำวิธีการใช้งานได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการตัดก็ประมาณต้องครอบก่อนครับแล้วเปลี่ยนสีดำนะครับตั้งตรงนี้นะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ